สวัสดีค่ะ หมวดหนูนะคะ จากข้าราชการลงทุน ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากเด็กขี้อายคนหนึ่งนะคะ ที่แม้แต่จะออกไป present งานหน้าห้องเรียนเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยค่ะ ออกไปจับไมค์นะคะ อยู่หน้าห้องอยู่หน้าผู้คนทีไรเนี่ย ก็จะต้องเสียงสั่นตัวสั่นเหงื่อออก แล้วก็แทบจะเป็นลมทุกทีเลย แต่วันนี้นะคะ หนูทำ YouTube ช่องข้าราชการลงทุนมาเกือบจะครบ 1 ปีแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ หนูก็จะมาแบ่งปันเส้นทางการทำ YouTube ของหนูเนาะ เพราะว่าตอนนี้ YouTube ช่องข้าราชการลงทุน เปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube ได้แล้วนะคะ เย้ มันเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของตัวเองเนาะ จากเด็กขี้อาย จากคนที่ไม่กล้าพูดต่อหน้าผู้คนเนี่ยค่ะ จะสามารถก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะคะ มาทำช่อง YouTube ของตัวเอง แล้วก็ได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ จนมาถึงในตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมีรายได้จาก YouTube เป็นรายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางที่อาจจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งหลักฐานความเป็นไปได้เนาะว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้จาก YouTube ได้จริงๆนะคะ ก็สำหรับเส้นทางการทำ YouTube ของหนูนะคะ ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 นะคะ คือหนูเปิดเพจ Facebook นะคะ ข้าราชการลงทุนบายหมวดหนูในวันที่ 25 พฤษภาคม 64 หลังจากนั้นก็มาเปิดช่อง YouTube แล้วก็ลงคลิปวิดีโอคลิปแรกในวันที่ 29 พฤษภาคม 64 หลังจากนั้นก็ทำคลิปลงคลิปมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึง ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ช่องข้าราชการลงทุนเนี่ยผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้กับทาง YouTube เพราะว่า YouTube มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนขึ้นไป แล้วก็จะต้องมีจำนวนชั่วโมงในการรับชมเนี่ยครบ 4,000 ชั่วโมง ถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะเปิดสร้างรายได้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ ก็ระหว่างนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ รอไปเรื่อยๆ จนกว่ารายได้ที่เปิดสร้างได้เนี่ยจะครบ 10 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งช่องข้าราชการลงทุนก็ครบ 10 ดอลลาร์ในวันที่ 8 เมษายน 65 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอครบ 10 ดอลลาร์เสร็จปุ๊บ ทาง YouTube ก็จะส่งเมลนะคะ ผ่านมาทาง Gmail ที่เราใช้สมัคร YouTube เนาะ เขาจะส่งเมลมาบอกว่าตอนนี้เขาได้ส่งตัวรหัสพินมาให้เราตามที่อยู่ที่เราได้กรอกไว้แล้ว ซึ่งไอตัวรหัสพินนะคะ เราจะต้องนำมากรอกเพื่อยืนยันที่อยู่ของเรา เขาก็เลยต้องส่งรหัสพินมาตามที่อยู่ที่เราแจ้งไว้ ซึ่งต้องบอกว่าปกตินะคะ รหัสพินจะใช้ระยะเวลาในการรอเนี่ยโดยประมาณนะคะ ประมาณ 1 เดือน แต่ว่าบางคนนะคะ ก็อาจจะต้องรอถึง 2-3 เดือนถึงจะได้รับรหัสพินนะคะ แต่ว่าของหนูเนี่ยถือว่าแบบเร็วมากๆเลยนะคะ หนูได้ เขาส่งรหัสพินมาให้หนูในวันที่ 8 เมษายนเนาะ หนูได้รหัสพินทางไปรษณีย์นะคะ ในวันที่ 29 เมษายน นี่เลยเป็นตัวนี้เลยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่ารหัสพินส่งมาจากประเทศมาเลเซียเลยนะคะ พอเราได้รหัสพินเสร็จปุ๊บก็เอาเข้าไปกรอกในตัว Google AdSense เขาจะมีขั้นตอนให้เราทำอยู่เนาะ ตรงนี้ไม่ยาก แล้วก็มี Youtuber หลายๆท่านนะคะทำคลิปแนะนำไว้อยู่เนาะว่าเราจะต้องทำยังไง พอกรอกรหัสพินเสร็จปุ๊บก็รอค่ะ รอให้รายได้เนี่ยสะสมไปจนครบ 100 ดอลลาร์ เราถึงจะสามารถเบิกเงินก้อนแรกออกมาได้นั่นเอง ต้องบอกว่าจริงๆถือว่าเป็นสิ่งที่หนูแบบรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับการก้าวข้ามกำแพงที่ตัวเองเนี่ยเคยก่อเอาไว้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สวย เสียงก็ไม่เพราะหน้าตาก็ไม่ดีนะคะ พูดก็อาจจะแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ต้องบอกว่าคลิปแรกที่ลงไปค่ะ จะเป็นคลิปที่ไม่เห็นหน้านะคะ ได้ยินแต่เสียง แล้วก็ถ่ายอยู่หลายรอบมาก คือคลิปแรกๆเนี่ยใช้ระยะเวลาในการถ่ายนานมาก ตัดออกมาเหลือแค่ไม่กี่นาทีเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องรอให้อุปกรณ์พร้อมนะคะ เพราะว่าหนูถ่ายคลิปทั้งหมดในช่องตอนนี้นะคะ จนมาถึงคลิปนี้เนี่ยค่ะ หนูถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือ Samsung Galaxy S8 Plus นะคะ ที่ใช้มาตั้งแต่ปี 61 แล้วนะคะ ก็ 4-5 ปีผ่านมาแล้วเนาะ ก็ถ่ายทำด้วยมือถือ ตัดต่อด้วยมือถือนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันจอมันเล็ก มันก็เลยตัดต่อยาก ก็เลยไปขอยืม iPad จากคนที่บ้านนะคะ มาใช้ ซึ่งเป็น iPad เครื่องเก่านี่แหละ ก็เอามาใช้ในการตัดต่อคลิปนะคะ ลง YouTube ก็ไม่ได้ตัดต่อด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือตัดต่อผ่านโปรแกรมทาง iPad นั่นเอง พอตัดต่อเสร็จปุ๊บก็อัปโหลดลง YouTube เพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลักๆที่หนูมีก็มีแค่โทรศัพท์มือถือกับ iPad เครื่องเก่าที่เอาไว้ตัดต่อ แต่จริงๆมือถือก็ตัดต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครยังมีข้ออ้างอยู่ว่าไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก หรือว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมเนี่ย หนูอยากจะบอกว่าหนูเนี่ยค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เคยมีข้ออ้างนั้นนะคะ ไม่มีกล้อง ไม่มีอุปกรณ์ ฉันยังไม่สวย แต่ว่าเอาจริงๆทำยังไงมันก็ไม่สวย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยเนี่ยค่ะ เราถือว่าเรามาถ่ายทอดความรู้มาแบ่งปันสิ่งที่เรารู้ให้คนอื่น เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นนะคะ หนูก็พอมองถึงจุดนั้นปุ๊บ มันก็ทำให้หนูเนี่ยกระโดดเข้ามาถ่ายคลิป กระโดดเข้ามาทำ YouTube เพื่อที่จะได้ส่งต่อความรู้ดีๆให้กับคนได้อีกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นหนูขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้กับพี่ๆทุกคนที่อยากจะทำอะไรสักอย่างที่ยังกลัวอยู่ หรือว่าอยากจะเป็น Youtuber แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือการลงมือทำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูทำได้นะคะ พี่ๆทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำเนี่ยค่ะ ยังไงความสำเร็จมันก็อยู่แค่ที่0ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราลงมือทำความสำเร็จมันก็จะอยู่ที่0ถึง100 ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำไปได้สำเร็จสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการไม่ได้เริ่มลงมือทำเลยจริงไหมคะ ก็ในวันนี้นะคะ หนูก็มาเล่าประสบการณ์แล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องข้าราชการลงทุนทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากให้หนูทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ หนูก็จะพยายามรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอที่สั้นกระชับเข้าใจง่ายให้ทุกคนได้ติดตามชมติดตามฟังกันนะคะสำหรับในวันนี้หนูลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ